โอ๊ตถอยหลังนิดนึงโอ๊ตถอยหลังนิดนึง
อ้าวไปแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวโอเค
สวัสดีเฮียด้วยนะฮะ สวัสดีครับผมโอ้โห
ครับพี่โก้สวัสดีครับ
ทักทายแฟนๆหน่อยก่อนอื่นเลย
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ยังอยู่ใช่ไหม อยู่
ขอบคุณมากที่มารอเราทั้งสองคนนะฮะถึงอากาศจะร้อนนะครับผมแต่เรายังรักเสมอนะจ๊ะ
นี่ ไปก่อนคมๆหนึ่งช็อต
เห็นทุกคนมีที่โดนตากแดดด้วย ไหวไหม ไหว ไม่ไหว ไหวไหวไหว
ไหว
เอาไว้เราดูแลไม่ได้ก็ให้คนอื่นดูแลให้
โอ้
ไม่ถึง CeraVe
อ่าอ่าใช่ครับผมก็นึกถึงเซราวี
CeraVe
ใช่ใช่
ใช่ไหมหนู
ใช
คุณนึกถึงใครครั่บ
ใช่เราก็มี CeraVe ดูแลเสียงหนูไม่ต้องเล่น
หนูอยากเล่นค่ะ
หนูต้องเล่นเฮียต้องทำเสียงไม่ใช่หรอ
ก็เล่นไปด้วยทำเสียงไปด้วย
<laughs>
อ่า โอเค สูงไหม สูงไหม
หนูเอาอันกลางเลย
อันกลางเลยนะ
อันนี้สีของเฮียเนี้ย
อุ๊ย ตื่นเต้นน่ะ
อุ้ยนึกย้อนไวมากพี่โก้
<laughs> สูงไหมอยู่ข้างบนรู้สึกเป็นไง
ถูกฮะ
อ่า
หนูจะลงไปรอบเดียวเฮียต้องทำเสียงนะตอนตอนหนูลง
งั้นทั้งสองคนเนี่ยแหละไหนๆมีไมค์แล้วก็แต่
เฮียทำเสียงด้วยเหรอ
ดูนิวระวังนะครับ
ก็เฮีย
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทำเสียงใส่ไมค์เดี๋ยวมันลงแล้วมันจะกระแทก
อ๋อให้ให้เฮียทำเดี๋ยวผมจะ
อ่า อ่าให้ อ่า โอเค โอเค ระวังไมค์ด้วย
อ่ะ
ไปแล้วนะ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
อ้าว
อ่า มีเสียงอยู่อ๋อ
รู้สึกแค่นี้
นี่คือสลับกัน เดี๋ยวรอบนี้เฮียลงแล้วนุนิวทำเสียง
มาหนูไปแล้วนะ ชอบท่าหนู
ฝากเพลงด้วยละกัน ใช่ทั้งเพลงข้ามฟ้าแล้วก็เพลงผมด้วย ใกล้แล้วแหละอีกแป๊บเดียว ไม่ที่ไม่ยังไม่ใช่พรุ่งนี้ ยังไม่ใช่มะรืนด้วยครับ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เร็วๆนี้นี่แหละ แต่เพราะมากเลย อาจจะมาวันนี้ช่วงค่ำก็ได้ ไม่มาวันนี้หรอก
หรือกำลังจะมาในสามสอง
สองหนึ่ง
เร็วไปฮะเร็ว
เข้า X เลยตอนนี้ครับรอเล่นยังไม่มาก็
เราก็ต้องเล่นน้ำเนาะแต่ถ้าไม่เล่นน้ำก็ ใส่เสื้อผ้าชิ้นน้อยๆแล้วกันครับเราไม่ใส่หนาเสื้อผ้าบาง
ส่วนผมก็หาอะไรเย็นๆกินครับ
ๆอ่า
ไอติมน้ำเย็น
หิวเลย